ชีวิตของเราทุกวันนี้ เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความคาดหวัง ตั้งแต่ลืมตาตื่นจนหลับตาลง เราถูกผลักให้ต้องวิ่ง ต้องทำ ต้องเป็น และต้องมีให้มากกว่าที่เป็นอยู่ เราวิ่งตามชื่อเสียง เงินทอง ความรัก และการยอมรับจากผู้อื่น โดยไม่รู้ตัวเลยว่า ระหว่างทางนั้น ใจของเราค่อยๆถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ยิ่งไขว่คว้า ใจก็ยิ่งหนัก ยิ่งยึดมั่น ใจก็ยิ่งเหนื่อย เหมือนคนแบกของหนักขึ้นภูเขา ยิ่งเดินก็ยิ่งหอบ แต่ไม่กล้าวาง เพราะกลัวว่าจะเสียสิ่งที่คิดว่าสำคัญ หลายคนจึงตั้งคำถามในใจว่า ทำไมชีวิตถึงไม่สงบ ทั้งที่พยายามมากแล้ว ทำงานหนักแล้ว อดทนแล้ว แต่คำตอบของธรรมะนั้นเรียบง่ายกว่าที่คิด พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความทุกข์มิได้เกิดจากสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่ใจที่เข้าไปยึดสิ่งนั้นต่างหาก เหมือนการกำทรายไว้แน่น ยิ่งกำทรายก็ยิ่งไหลหายไป แต่หากค่อยๆคคลายมือ ทรายก็ยังคงอยู่ในฝ่ามืออย่างสงบ ธรรมะในวันนี้จึงไม่ได้เชิญชวนให้ทุกท่านหนีจากชีวิต หรือทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่ชวนให้กลับมาดูที่ใจของตนเองว่า เรากำลังแบกอะไรเกินจำเป็นอยู่หรือไม่ บางครั้งเราแบกคำพูดของคนอื่น แบกอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือแบกความกลัวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทั้งหมดนี้ทำให้ใจเหนื่อยโดยไม่จำเป็นเลย การเปิดใจรับธรรม คือการยอมรับความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่มีอะไรต้องเป็นไปตามใจเราเสมอ เมื่อใจเริ่มยอมรับ ใจก็เริ่มผ่อนคลาย และเมื่อใจกล้าวางแม้เพียงเล็กน้อย ความเบาก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความสงบ ที่ไม่ได้มาจากการได้เพิ่ม แต่เกิดจากการปล่อยวาง และจากตรงนี้เอง ธรรมะจะพาเราไปทำความเข้าใจว่า ความทุกข์ที่เราพบนั้น แท้จริงแล้วเกิดจากการยึดอย่างไรในส่วนถัดไป สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ในชีวิตนี้ แท้จริงแล้วไม่ใช่โลกภายนอกอย่างที่หลายคนเข้าใจ ไม่ใช่ผู้คน ไม่ใช่เหตุการณ์ และไม่ใช่โชคชะตา แต่คือใจของเราที่ไม่ยอมวาง เราเผลอยึดคำพูดของคนอื่นมาคิดซ้ำ ยึดอดีตที่ผ่านไปแล้วมาทำร้ายใจตนเอง และยึดความคาดหวังว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราคิด เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นดั่งใจ ความทุกข์จึงเกิดขึ้นทันที ธรรมะเปรียบการยึดมั่น เหมือนการแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า ตอนแรกอาจยังพอไหว แต่ยิ่งเดินไปไกลเท่าใด ความหนักก็ยิ่งทับถม ยิ่งแบกก็ยิ่งปวด ยิ่งถือก็ยิ่งเจ็บ แต่สิ่งที่น่าแปลกคือ เรากลับไม่เคยหยุดถามใจตนเองเลยว่า หินก้อนนี้จำเป็นต้องแบกจริงหรือไม่ หรือเราเพียงกลัวว่าหากวางแล้วจะไม่เหลืออะไรให้ยึด เมื่อเมตตาเกิดขึ้นกับตนเอง เมตตานั้นก็จะไหลไปสู่ผู้อื่น เราจะเริ่มเข้าใจว่าคำพูดหรือการกระทำของใครบางคน อาจเกิดจากความทุกข์ที่เขาแบกอยู่ ไม่ใช่เพราะเขาอยากทำร้ายเรา การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่ให้ผู้อื่น แต่เป็นของขวัญที่คืนให้ใจของเราเอง ใจที่ปล่อยวางด้วยเมตตาจะไม่แห้งแล้ง แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความกรุณา และเมื่อใจเบาเพราะความเข้าใจไม่ใช่เพราะการฝืน ชีวิตทั้งชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน จากภายในสู่ภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมะจะพาเราไปเห็นต่อในส่วนถัดไป เมื่อใจไม่ต้องแบก ชีวิตทั้งชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน จากที่เคยรู้สึกหนัก อึดอัดและเร่งรีบ ชีวิตกลับดูเรียบง่ายขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม สิ่งเล็กน้อยที่เคยมองข้าม กลับกลายเป็นความสุขที่สัมผัสได้จริง ลมที่พัดผ่าน ใบไม้ที่ไหว เสียงเงียบในยามเช้า ล้วนมีคุณค่า เพราะใจไม่ได้วุ่นวายพอจะมองข้ามมันไปอีก คนที่ใจเบาไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหา แต่หมายความว่าไม่เอาปัญหามาแบกไว้ในใจตลอดเวลา เขายังทำงาน ยังรับผิดชอบ ยังอยู่กับโลกเหมือนเดิม แต่ใจไม่จม ไม่จมกับความกลัว ความกังวล หรือการเปรียบเทียบ เหมือนเรือที่ยังอยู่ในน้ำ แต่ไม่ให้น้ำไหลเข้ามาในเรือ เมื่อใจไม่ต้องแบกมาก เราจะเริ่มรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้องมีมากเหมือนใคร แต่กลับพอใจมากขึ้นกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่ต้องวิ่งแข่งกับโลก ไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของตนเองให้ใครเห็น เพราะใจรู้แล้วว่า คุณค่าที่แท้ไม่ได้มาจากการเอาชนะผู้อื่น แต่มาจากการเอาชนะใจตนเอง นี่คือชัยชนะที่ไม่มีผู้แพ้ เพราะไม่มีใครถูกกด ไม่มีใครต้องเจ็บ และไม่มีใครต้องเสียหน้า เป็นชัยชนะที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่การต่อสู้ จากการวาง ไม่ใช่การแย่งชิง คนที่ชนะใจตนเองได้ ย่อมอยู่กับโลกอย่างอ่อนโยน แม้โลกจะวุ่นวายเพียงใด ใจก็ยังนิ่งได้ หลายคนที่เคยทุกข์หนัก เมื่อใจเริ่มเบา กลับพบว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบมากมาย แค่ต้องการใจที่ไม่ต้านชีวิต ใจที่ยอมรับความเป็นจริงอย่างสงบ และเมื่อใจเปลี่ยน มุมมองต่อโลกก็เปลี่ยนตาม ความทุกข์ที่เคยใหญ่ก็เล็กลงโดยไม่ต้องแก้ไขอะไรภายนอก เมื่อเรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ ธรรมะกำลังพาเราเข้าใกล้บทสรุปสำคัญของชีวิต ว่าการปล่อยวางนั้นไม่ได้พรากอะไรไปจากเราเลย แต่กลับคืนสิ่งสำคัญที่สุดให้เรา นั่นคือความสงบที่แท้จริง ซึ่งจะถูกร้อยเรียงอย่างสมบูรณ์ในส่วนสุดท้ายต่อไป
เมื่อใดที่ใจเริ่มเห็นความจริงข้อนี้ เมื่อนั้นธรรมะก็เริ่มทำงาน ไม่ใช่ด้วยการบังคับให้วางทันที แต่ด้วยการชวนให้รู้เท่าทันว่า สิ่งใดที่เรากำลังแบกอยู่นั้นกำลังทำให้ใจหนักหรือไม่ เพียงแค่รู้เท่าทัน ความยึดก็เริ่มคลาย เหมือนมือที่กำแน่น เมื่อรู้ว่าปวดก็เริ่มผ่อนแรงลงเอง ตรงจุดนี้เองที่ใจเริ่มเรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า การวางไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือปัญญา และเมื่อใจเริ่มกล้าวางแม้เพียงเล็กน้อย เราจะค่อยๆเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการสูญเสียแต่อย่างใด ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมะจะพาเราไปทำความเข้าใจต่อในส่วนถัดไป พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความรู้สึก ความคิด หรือสิ่งที่เราหวงแหนเพียงใดก็ตาม แต่ใจของมนุษย์กลับมักลืมความจริงข้อนี้อยู่เสมอ เราเผลอคิดว่าสิ่งที่ได้มาแล้วจะอยู่กับเราตลอดไป คนที่รักจะไม่จากไป ความสำเร็จจะไม่เสื่อมถอย และชื่อเสียงจะไม่เลือนหาย เมื่อวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไป ใจจึงต่อต้าน ดิ้นรน และเกิดความทุกข์อย่างลึกซึ้ง ในชีวิตประจำวันเรามักเห็นตัวอย่างนี้ได้ชัดเจน บางคนยึดตำแหน่งหน้าที่เป็นตัวตน เมื่อถึงวันที่ต้องวางมือ ใจกลับว่างเปล่าและเจ็บปวด บางคนยึดความรักว่าเป็นของตน เมื่อความสัมพันธ์เปลี่ยน ใจก็แตกสลาย ทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นธรรมดาของชีวิต ธรรมะไม่ได้สอนให้เราไม่รัก ไม่ทำงาน หรือไม่ประสบความสำเร็จ แต่สอนให้รักอย่างรู้เท่าทัน ทำหน้าที่อย่างไม่ยึด และประสบความสำเร็จโดยไม่หลง เมื่อเราเข้าใจความจริงตั้งแต่ต้นว่า ทุกสิ่งล้วนมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ใจจะไม่ต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเราไม่ได้คาดหวังให้สิ่งใดอยู่
เมื่อใจเริ่มสัมผัสความสงบจากการพบธรรม เราจะค่อยๆเข้าใจว่า ความสงบนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร และเราจะฝึกปล่อยวางท่ามกลางโลกที่วุ่นวายได้อย่างไร ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมะจะพาเราไปเรียนรู้ต่อในส่วนถัดไป การปล่อยวางตามคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่ใช่เรื่องของวันใดวันหนึ่ง หรือเป็นสิ่งที่ทำได้เพียงครั้งเดียวแล้วจบ แต่คือการฝึกอย่างต่อเนื่องในทุกลมหายใจ ทุกอิริยาบถของชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน เรามีโอกาสฝึกปล่อยวางอยู่เสมอ หากเรามีสติรู้ตัว เมื่อมีคำพูดกระทบใจ ไม่ว่าจะมาจากคนใกล้ตัวหรือคนแปลกหน้า ธรรมะไม่ได้สอนให้เรากดความรู้สึก หรือทำเป็นไม่เจ็บ แต่สอนให้รู้ว่าใจเจ็บ แล้ววาง ไม่ส่งต่อความเจ็บนั้นให้เติบโตเป็นความโกรธ เมื่อมีความคิดฟุ้งซ่าน วนซ้ำเรื่องเดิมๆ ธรรมะก็ไม่ได้ให้เราผลักไสมันออกไป เพียงให้รู้ว่ากำลังคิด แล้วค่อยๆปล่อย ให้ความคิดนั้นผ่านไปตามธรรมชาติ การฝึกปล่อยวางจึงไม่ใช่การหนี แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างผู้รู้ เหมือนคนนั่งอยู่ริมแม่น้ำ มองดูสายน้ำไหลผ่าน เราเห็นน้ำไหล เห็นใบไม้ลอย แต่ไม่จำเป็นต้องลงไปจับหรือดึงมันขึ้นมา ใจของเราก็เช่นกัน เมื่อเราดูความคิดและอารมณ์อย่างไม่เข้าไปยึด ไม่นาน ใจก็จะเริ่มคุ้นกับความเบา ในชีวิตจริง มีหลายคนที่เคยคิดว่าตนเองเป็นคนคิดมาก แก้ไม่หาย แต่เมื่อเริ่มฝึกสังเกตความคิดทีละเล็กทีละน้อย โดยไม่ตัดสินตนเอง ใจก็ค่อยๆเปลี่ยน จากความหนักเป็นความโปร่ง จากความตึงเป็นความผ่อนคลาย นี่คือผลของการฝึก ไม่ใช่การบังคับ เมื่อการปล่อยวางกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ใจจะเริ่มตอบสนองต่อโลกด้วยความนุ่มนวลมากขึ้น เราจะไม่ถูกดึงไปตามอารมณ์ง่ายเหมือนเดิม และเมื่อใจคุ้นกับความเบาแล้ว ความเมตตาก็จะเริ่มงอกงามขึ้นเอง เพราะใจที่ไม่หนักย่อมพร้อมจะเข้าใจและให้อภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมะจะพาเราไปสัมผัสต่อในส่วนถัดไป การปล่อยวางที่แท้จริง ตามคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่ได้เกิดจากความแข็งกร้าว หรือการบังคับใจตนเองให้เลิกยึด แต่ต้องมาพร้อมกับเมตตา เมตตาต่อตนเอง และเมตตาต่อผู้อื่น เพราะหากขาดเมตตา การปล่อยวางก็อาจกลายเป็นการกดข่ม และทำให้ใจยิ่งอ่อนล้าโดยไม่รู้ตัว หลายคนเมื่อรู้ว่าการยึดเป็นเหตุแห่งทุกข์ กลับโทษใจตนเองที่ยังปล่อยไม่ได้ รู้สึกผิด รู้สึกอ่อนแอ แต่ธรรมะสอนว่า ใจของเราก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้ชีวิต หากเราดุ ด่าหรือเร่งรัด ใจก็ยิ่งหวาดกลัว
เมื่อเมตตาเกิดขึ้นกับตนเอง เมตตานั้นก็จะไหลไปสู่ผู้อื่น เราจะเริ่มเข้าใจว่าคำพูดหรือการกระทำของใครบางคน อาจเกิดจากความทุกข์ที่เขาแบกอยู่ ไม่ใช่เพราะเขาอยากทำร้ายเรา การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่ให้ผู้อื่น แต่เป็นของขวัญที่คืนให้ใจของเราเอง ใจที่ปล่อยวางด้วยเมตตา จะไม่แห้งแล้ง แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความกรุณา และเมื่อใจเบาเพราะความเข้าใจ ไม่ใช่เพราะการฝืน ชีวิตทั้งชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างเงียบงันจากภายในสู่ภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมะจะพาเราไปเห็นต่อในส่วนถัดไป เมื่อใจไม่ต้องแบก ชีวิตทั้งชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน จากที่เคยรู้สึกหนัก อึดอัด และเร่งรีบ ชีวิตกลับดูเรียบง่ายขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม สิ่งเล็กน้อยที่เคยมองข้าม กลับกลายเป็นความสุขที่สัมผัสได้จริง ลมที่พัดผ่าน ใบไม้ที่ไหว เสียงเงียบในยามเช้า ล้วนมีคุณค่า เพราะใจไม่ได้วุ่นวายพอจะมองข้ามมันไปอีก คนที่ใจเบา ไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหา แต่หมายความว่าไม่เอาปัญหามาแบกไว้ในใจตลอดเวลา เขายังทำงาน ยังรับผิดชอบ ยังอยู่กับโลกเหมือนเดิม แต่ใจไม่จม ไม่จมกับความกลัว ความกังวล หรือการเปรียบเทียบ เหมือนเรือที่ยังอยู่ในน้ำ แต่ไม่ให้น้ำไหลเข้ามาในเรือ เมื่อใจไม่ต้องแบกมาก เราจะเริ่มรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้องมีมากเหมือนใคร แต่กลับพอใจมากขึ้นกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่ต้องวิ่งแข่งกับโลก ไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของตนเองให้ใครเห็น เพราะใจรู้แล้วว่า คุณค่าที่แท้ไม่ได้มาจากการเอาชนะผู้อื่น แต่มาจากการเอาชนะใจตนเอง นี่คือชัยชนะที่ไม่มีผู้แพ้ เพราะไม่มีใครถูกกด ไม่มีใครต้องเจ็บ และไม่มีใครต้องเสียหน้า เป็นชัยชนะที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่การต่อสู้ จากการวาง ไม่ใช่การแย่งชิง คนที่ชนะใจตนเองได้ ย่อมอยู่กับโลกอย่างอ่อนโยน แม้โลกจะวุ่นวายเพียงใด ใจก็ยังนิ่งได้
หลายคนที่เคยทุกข์หนัก เมื่อใจเริ่มเบา กลับพบว่าชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบมากมาย แค่ต้องการใจที่ไม่ต้านชีวิต ใจที่ยอมรับความเป็นจริงอย่างสงบ และเมื่อใจเปลี่ยน มุมมองต่อโลกก็เปลี่ยนตาม ความทุกข์ที่เคยใหญ่ก็เล็กลงโดยไม่ต้องแก้ไขอะไรภายนอก เมื่อเรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ ธรรมะกำลังพาเราเข้าใกล้บทสรุปสำคัญของชีวิต ว่าการปล่อยวางนั้นไม่ได้พรากอะไรจากเราเลย แต่กลับคืนสิ่งสำคัญที่สุดให้เรา นั่นคือความสงบที่แท้จริง ซึ่งจะถูกร้อยเรียงอย่างสมบูรณ์ในส่วนสุดท้ายต่อไป
สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านได้หยุดฟังเสียงของหัวใจตนเองอีกครั้งหนึ่ง ตลอดเส้นทางแห่งธรรมที่เราเดินมาด้วยกัน จะเห็นได้ว่า การปล่อยวางมิใช่การสูญเสีย หากแต่เป็นการได้คืน ได้คืนความสงบที่เคยหายไป ได้คืนความสุขที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไข และได้คืนใจแท้ที่อ่อนโยนและบริสุทธิ์ ยิ่งเรากล้าวางสิ่งที่หนัก ใจก็ยิ่งเบาอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนคนที่วางหาบลงจากบ่า แล้วพบว่าการเดินทางต่อไปนั้นสบายขึ้นเพียงใด ธรรมะไม่เคยเร่ง ไม่เคยบังคับ และไม่เคยตำหนิผู้ใด ธรรมะเพียงรอคอย รอวันที่ใจของเราพร้อมเปิดรับ เหมือนดอกบัวที่ค่อยๆเบ่งบานเมื่อถึงเวลา หากวันนี้ใจยังวุ่นวาย ก็ไม่ใช่ความผิดของใจ เพียงแสดงว่าใจยังต้องการความเมตตาและความเข้าใจมากขึ้นเท่านั้น จงค่อยๆเรียนรู้ไปอย่างอ่อนโยน อย่าเร่งผล อย่ากดดันตนเอง เมื่อใดที่ชีวิตรู้สึกเหนื่อยล้า ถูกกระแสโลกพัดพาให้สับสน ขอให้กลับมาที่ลมหายใจ ลมหายใจเข้าเป็นเหมือนการรับรู้ ลมหายใจออกเป็นเหมือนการวาง เหมือนชาวนาในชนบทที่หยุดพักใต้ร่มไม้ แม้เพียงครู่เดียวก็มีแรงจะลุกขึ้นเดินต่อไปได้ ใจของเราก็เช่นกัน เมื่อได้พักอยู่กับความรู้ตัว ความวุ่นวายจะค่อยๆคคลายลงโดยไม่ต้องบังคับ ในชีวิตประจำวัน เรามักแบกสิ่งที่ไม่จำเป็น ทั้งความคาดหวัง ความโกรธ ความกลัว และอดีตที่ผ่านไปแล้ว หากเราค่อยๆวางทีละน้อย ชีวิตจะโปร่งขึ้น เหมือนบานที่ถูกจัดระเบียบใหม่เมื่อของเก่าที่ไม่ใช้ถูกปล่อยไป พื้นที่ว่างนั้นแหละที่ความสงบจะเข้ามาอาศัย เมื่อใจวางได้ ใจก็พบธรรม และเมื่อใจพบธรรม ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยนไปอย่างเงียบงันแต่ลึกซึ้ง จากบทสรุปแห่งธรรมนี้ ขอเชิญทุกท่านก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่เบา พร้อมเปิดรับการเรียนรู้บทต่อไปของชีวิต ด้วยสติและเมตตาที่เติบโตขึ้นในทุกย่างก้าว เพื่อให้ธรรมะได้ไหลต่อไปในใจของเราอย่างไม่รู้จบ เมื่อการเดินทางแห่งธรรมในวิดีโอนี้ค่อยๆ มาถึงปลายทาง ขอเชิญทุกท่านได้หยุดนิ่งอีกสักครู่ เพื่อรับฟังเสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนจากภายในใจ ตลอดเนื้อหาที่ผ่านมา ธรรมะได้พาเราเรียนรู้ว่า ความสงบมิได้อยู่ไกล หากแต่อยู่ใกล้กว่าที่คิด อยู่ในลมหายใจ อยู่ในความรู้ตัว และอยู่ในใจที่ยอมวางสิ่งเกินจำเป็นลงอย่างอ่อนโยน การรู้จักปล่อยวางมิใช่การละทิ้งโลก แต่คือการอยู่กับโลกด้วยใจที่ไม่ถูกผูกมัด เมื่อใจไม่ยึดติด ความทุกข์ก็เบาบาง เมตตาจะค่อยๆ งอกงามขึ้นทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เราเริ่มมองเห็นความไม่สมบูรณ์ของชีวิตด้วยความเข้าใจ เห็นความผิดพลาดด้วยความให้อภัย และเห็นทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยความกตัญญู ความดีเล็กๆ ที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ความอดทนเล็กน้อยในวันที่ยากลำบาก หรือรอยยิ้มที่มอบให้กันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งบุญที่ค่อยๆ